แต่ที่มองเห็นเลย เออเมื่อวานไม่เหนื่อยเท่าไหร่ น่ารักของน้องชมพู่หรือที่ลุงเคยเอ็นดูยังยังติด
ไม่อยู่เสมอครับ
แล้ววัน
ไม่บทเพลงแล้ว
ถ้าน้องชมพู่ดูอยู่ลุงอยากจะบอกอะไรน้องคะ อืม
ก็ให้น้องไป ไป อยู่ในภพที่ดี
ทนายครับ
นะครับ
ข้อข้อห้าในเงื่อนไขว่าให้ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ตั้งผู้ใหญ่บ้านใครจะเป็นคนตั้งใครจะเป็นคนกำกับดูแล
เอ่อศาลเป็นคนตั้งแล้วครับวันนี้ศาลศาลตั้งแล้วนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านชื่ออะไรนะครับ
ถ้ากับศาลตั้งผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ผู้ใหญ่นิ่มไหม
อ่าผู้ใหญ่วิจิตรเชื้อก้นแข็งหมู่หนึ่งครับ
อ๋ออีกคนนึงหมู่หนึ่ง
คือคือลุงพลเนี่ยจะต้องไปรายงานตัวนะครับอีกนะครับลงมันเป็นบันทึกจับกุมทั้งที่เราไปมอบตัว
ค่ะ
ถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ค่ะเรียนถามลุงพลนะคะตอนนี้ความรู้สึกระหว่างลุงพลกับสิ่งที่มีให้น้องชมพู่ที่ผ่านมาจนณเวลานี้ลุงพลอยู่ดีๆกลายเป็นผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ ความรู้สึกมันเป็นยังไงคะ
ก็ ที่ที่ที่ผ่านมาก็คืออ่า
หลงเชื่อนะครับว่าลุงพลเนี่ยมีพฤติกรรมหลบหนียุ่งเหยิงพยานหลักฐานนะครับวันนี้เขาก็ยอมรับแล้วว่าก่อนที่เขาจะขอยื่นออกหมายจับแบบลุงพลไม่มีพฤติกรรมหลบหนีเลยแต่มีตอนหลังเขาไปอ้างแบบนี้แล้วตอนนั้นก็เขาก็บอกอยู่ว่า ลุงไม่มีใครทราบเรื่องหมายจับจนเข้าไปที่บ้านตอนหกโมงเช้าในวันที่สองนะครับแล้วลุงพลจะไปทราบได้ยังไง นะครับ
ตำรวจที่ว่าถึงนี่รวมไปถึงผบตรด้วยไหมคะ
ก็เอาเบื้องต้นก่อนนะครับที่จะดำเนินคดีที่ตอนที่มีการจับกุมลุงพลเนี่ยคือเจ้าพนักงานตำรวจที่เซ็นชื่อในบันทึกจับกุม นะครับ เพราะว่าผมมองว่าเรื่องนี้มันเป็นการควบคุมตัวนะครับเกินกว่ากรณีจำเป็นนะครับ พยานหลักฐานเพียงพอแล้วนะครับเราก็ไม่ได้เอาพยานเพิ่มก็ขอให้ลุงพลลุงลุงพลเนี่ยนะครับเอ่อได้มีการแถลงต่อศาลนะครับว่าไม่เคยหลบหนีไปไหนอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ไม่เคยไปยุ่งกับพยานคนไหนนะครับทำไมถึงเพิ่งจะมากลัวกันตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้ไม่เคยไปไปข่มขู่ใครเลยนะครับก็แถลงให้ศาลเห็น นะครับว่าเรามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งด้วย
เรียนถามลุงพลค่ะวันนี้อยากพูดอะไรกับสังคมคะลุงพล
ก็อันดับแรกนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณนะครับศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ที่ให้ความยุติธรรมนะครับ แล้วก็ อ่านับจากวินาทีนี้นะครับ เราก็จะ สู้ทุกอย่าง
ติดหน้าติดหน้า
ตามกระบวนการนะครับ
หัวหน่อยข้างหน้า
มัน
ก็
ถือไมค์
คงจะนะครับพึ่งทนาย